สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เนยค่ะ
อายค่ะ
เจนี่ค่ะ
คิวครับ
ทีมครับ
สมาร์ทครับ เออ
ค่ะ วันนี้พวกเราก็เป็นตัวแทนของระดับชั้นม .ห้า นะคะ วันนี้พวกเราจะมากล่าวความในใจให้พี่ๆกันนะคะ ค่ะ ตั้งแต่ก้าวมาในโรงเรียนนี้นะคะ พวกเราก็ได้รู้จักพี่ๆ แล้วก็ได้ทำอะไรด้วยกันหลายอย่างนะคะ แล้วก็ก่อให้เกิดความรักความสามัคคี ความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้อง
อู้เราจะตัดเอง
สิ่งไหนที่น้องทำผิดไปก็มีพี่ๆคอยตักเตือน ให้คำแนะนำดีๆ ทำให้พวกเราอยู่ด้วยกันมีความสุข ค่ะ ท้ายนี้แล้ว ท้ายนี้
สุดท้ายนี้ขอให้พี่ๆเข้าสู่รั้วมหาลัยอย่างมีความสุขค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้พี่ม .หก ทุกคนประสบความสำเร็จในระดับอุดมศึกษา ทุกคนนะคะ อย่าลืมกลับมาเยี่ยมกันนะคะ
สุดท้ายนี้ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกคนนะคะ
และสุดท้ายนี้ผมขอให้พี่ๆทุกคน โชคดีในรั้วมหาลัยนะครับ อย่าลืมกลับมาหากันนะครับ
ขอให้พวกพี่ทุกคนประสบความสำเร็จในอาชีพที่ตัวเองตั้งไว้ และอย่าลืมกลับมาเยี่ยมน้องๆที่โรงเรียนอุดรพัฒนาการนะครับ คิดถึงมากครับ
ครับ ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีและมีความสุขกับรั้วมหาลัย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับฟิวครับ
นนนี่ค่ะ
แพลวค่ะ
เจลค่ะ
ภูผาครับ โบครับ
เอครับ
แซมครับ
ค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของห้องม สี่ทับสี่ วันนี้เราจะมากล่าวความรู้สึกหรือความในใจ ให้พี่ม หกทับสี่ที่จะจบค่ะ
ครับ ก็ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเรียนในโรงเรียนอุดรพัฒนาการของโครงการห้องเรียนกีฬานะครับ ก็ได้เจอพวกพี่ๆหรือ คุณครู มีความแบบ นิสัยดี ให้คำแนะนำ ดีแล้วก็ไม่เคย ด่าหรืออาจจะมีบ้างนิดหน่อย ในการให้คำ สอนหรือ <coughs> หรือคำ แนะนำรุ่นน้องนะครับ อ่า รู้สึกว่าพวกพี่ๆทุกคนมีทัศนคติหรือ นิสัยที่ดีมากๆในการดูแลรุ่นน้อง เวลาให้คำแนะนำไม่เคยด่าหรือใช้คำพูดที่ไม่ดีในการ ให้คำแนะนำ ทุกๆคน และเป็นที่พึ่งทางใจให้คำปรึกษาได้ตลอดเวลา สุดท้ายนี้ ก็ขอให้พวกพี่ๆทุกคน ใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยอย่างมีความสุข และประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ครับ
สุดท้ายนี้รักพี่ๆทุกคนนะคะ หนูคงคิดถึงพี่ๆทุกคนมากเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ต่อไปนี้ก็ขอให้พี่ๆใช้ชีวิตวัยรุ่นอย่างเต็มที่นะครับขอบคุณครับ
ก็ขอให้พี่ๆประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะครับขอบคุณครับ
ขอให้พี่ๆมีความสุขในรั้วมหาลัยนะครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้หนูก็ขอให้พี่ๆประสบความสำเร็จแล้วก็ใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยอย่างมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอให้พวกพี่ๆทุกคนมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองด้วย ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนนะครับสวัสดีครับ
อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้ แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะรัก ถ้าหลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกลอาจจะดูคดเคี้ยวหากเดินไปคนเดียวจะหลงทางถ้าแม้มีเราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่ กลัว แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัว อย่างน้อยมือเราจับกันไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันไป ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
ไม่ต้องกล่าวคำลา อะไรให้ใจมองมน ไม่ต้องคิดกังวล อาวรณ์เมื่อตอนจากลา ไม่ต้องโบกมือลา น้ำตาไม่ต้องไหลหลั่ง เสียงกระซิบอย่างดัง ซึ้งใจไม่เคยลืมเลือน จะอยู่แห่งไหน แม้ไกลหรือไกล ขอเพียงเรามีใจ ให้กันเท่านั้นก็พอ รักยืนนาน มั่นคงตลอดเวลา ก่อนจะจากมองตา ซึ้งใจไม่ต้องเอื้อนเอ่ย เพื่อนเอ๋ยเข้าใจ ซึ้งใจแม้ในดวงตา จะอยู่แห่งไหน แม้ไกลหรือไกล ขอเพียงเรามีใจ ให้กันเท่านั้นก็พอ และไม่ต้องเอ่ยคำลา ถึงคราที่ต้องลาจาก ให้ความรักยืนนาน มั่นคงตลอดเวลา ก่อนจะจากมองตา ซึ้งใจไม่ต้องเอื้อนเอ่ย รักเอ๋ยเข้าใจ ซึ้งใจแม้ใน ดวงตา